สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nonstop4423 ครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่นนท์อีกครั้งนะครับ ในเกม Roblox สร้างรีสอร์ทในฝันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นเกมอยู่แล้ว และชอบดูเกมทุกๆวันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องเราหน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลย เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างโครงสร้างอื่นๆนะครับ เดี๋ยวพี่นนท์ขออนุญาตแนะนำตรงนี้นิดนึง เนื่องจากในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ พี่นนท์ไม่ได้ทำการลงคลิปเกี่ยวกับการสร้างเลย พี่นนท์มาแอบสร้างลับๆครับเพื่อนๆ จะมี 2 โซนนะครับนั่นคือโซนแรกจะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารครับ และโซนที่ 2 จะเป็นเกี่ยวกับห้องพักชั้น 3 ครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวพี่นนท์พาไปดูโซนห้องร้านอาหารก่อนนะครับ นี่ครับ โซนนี้ นี่มีคนนั่งรับประทานอาหารแล้วนะครับ ด้านบนก็ขึ้นไม่ได้ครับเพื่อนๆนี่โอ้โหกว้างขวางมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า มีอะไรบ้าง นี่ครับผม ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้านะครับ มีป้ายด้วยครับว่าร้านอาหาร เป็นห้องอาหารนะครับ ตรงโซนนี้ครับ ส่วนด้านในสุดนะครับ จะเป็นห้องของเชฟครับผม ทั้งสองท่านกำลังทำอาหารให้กับคนในรีสอร์ทรับประทานอยู่ คนแรกอันนี้ชื่ออะไรครับผม เชฟโด และคนนี้นะครับ เชฟตากว้าว เสียงมาอะไรครับ เก็บเสียงไว้ร้องเพลงหรอครับ น้องๆ โอเคครับ เรามารบกวนเชฟกันดีกว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นโซนห้องพักชั้น 3 ที่พี่นนท์ไปแอบสร้างมาครับ นี่อันนี้ชั้น 2 ครับเพื่อนๆ วนไปหน่อย ก็จะเวียนหัวนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็น เอ้าทำไมเมาส์ไม่ไปฮะ โทษทีฮะ เมาส์จะพังครับ นี่ครับห้องพักนี้นะครับ นี่หรูหราเป็นห้องเดียวครับ ไม่มีอะไรมากั้นกลางนะครับ นี่ สวยงามมากๆครับ อันนี้ก็มีคนมาพักแล้วครับ นี่เราไม่อยากเข้าไปรบกวนเขานะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูห้องอื่นก่อนนะครับนี่ลักษณะก็จะคล้ายๆกันครับ แต่อันนี้ก็จะมีกำแพงตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาด้วย สวยงามครับตรงนี้ ชั้น 3 ครับ ห้องด้านข้างนี้จะเป็นห้องพักทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ เป็นเลาส์ครับผมนี่จะเป็นห้องนั่งพัก แล้วก็จะมีโต๊ะคอมพิวเตอร์ให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาพักที่นี่นะครับ ได้เล่นกันนี่อันนี้คนนี้ก็กำลังเล่นอยู่เลยนะครับเนี่ยรีสอร์ทไทคูนครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเกมครับผมโอเค แล้วออกไปด้านนอกก็จะเป็นอะไรครับนี่โอ้เป็นสระว่ายน้ำครับ สวยงามเหมือนเดิมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปสร้างด้านนอกกันต่อดีกว่านะครับ โซนที่เราจะมาสร้างก็คือตรงจุดนี้ครับ เป็นทางก่อนที่จะขึ้นไปสนามบินด้านบนนะครับ มันบอกว่าซื้อสะพานเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันคืออะไร ว้าว เอารถเข้าไปดีกว่า วิ่งเยอะๆ เดี๋ยวมันจะน่องปวดนะจ๊ะ ขออนุญาตขับรถครับมันเมื่อย ตรงนี้ไปไหนเนี่ย อย่าบอกนะ ไปเมืองใหม่อะ เขาบอกให้เราว้าวอันนี้เป็นการซื้อเกาะครับน่าจะเป็นเกาะส่วนตัวหรือเปล่าเฮ้ย ว้าวซื้อเกาะเพิ่มครับ ใน ตรงนี้เขาบอกให้เราซื้อถนนเพิ่มนะครับเพื่อนๆวู้ด้านในมีให้สร้างเพียบเลยเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลย ขับรถเข้าไปเลยครับ นี่ ลง ไป จุดแรกตรงจุดนี้นะครับนั่นคือซื้อใบไม้ครับ 80,000 ครับ โอ้โห ของตกแต่งด้านนอกครับ 80,000 ตรงนี้แหละครับ ซื้อที่จอดรถครับเพื่อนๆ เอ๊ะ แสดงว่าโซนนี้ต้องเป็นห้องพักด้วยแน่นอนเลย ซื้อแสงสว่างเพิ่มเติมครับ นี่ไฟช่วงเวลากลางคืนนะครับจะต้องชัดแจ่ม ซื้อเทือกเขาเพิ่มครับโอ้ สุดยอดครับเพื่อนๆ แน่ อันนี้อะไรซื้อพื้นเพิ่มเติมครับตรงนี้ เข้ามาด้านในครับ เขาบอกให้เราซื้ออุโมงค์เพิ่มครับขุดอุโมงค์เข้าไปเลยโอ้โหทะลุไปด้านในครับเพื่อนๆตรงนี้ซื้อป้ายสวนสนุกครับว้าว theme park ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เราจะได้มาสร้างสวนสนุกกันแล้วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ซื้อบูธตั๋วครับเพื่อนๆนี่สำหรับซื้อตั๋วครับเข้าไปสวนสนุกครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นด้านในกันนะครับ ตรงนี้ครับซื้อ dropper ตั๋วนะครับนี่ทำให้เราเงินเราดีดขึ้นมาครับตรงนี้เก็บเงินก่อนนะครับเราจะได้ไปสร้างด้านในอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวพี่นนท์ขอแนะเก็บตรงนี้ก่อน ซื้อต้นไม้ครับนี่ร่มรื่นขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ แดดไม่ส่องเราไม่ร้อนครับ ไปครับ ไปแล้วด้านใน นะครับ ซื้อเส้นทางเพิ่มครับเพื่อนๆไปด้านในต่อ ไปครับ ซื้อแสงสว่างเพิ่มครับโอ้โหเอาละครับติดแสงไฟนีออนเลยครับผมตรงนี้สวยงามจริงๆครับ ตรงนี้ครับเขาบอกให้เราขยายเกาะเพิ่มครับ แสดงว่าสวนสนุกต้องใหญ่แน่เลย ซื้อเส้นทางเพิ่มเข้าไปด้านในครับโอ้โห เอาละครับ ซื้อมานั่งด้านข้างครับผมนี่ อุ๊ยมีคนมาแล้วนะครับ ใจเย็นนะครับคุณลูกค้านั่งรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะสร้างสวนสนุกให้ทุกท่านเล่นนะครับ เอาละครับเข้าไปด้านในแล้ว เราจะเอารถจอดไว้ด้านหน้านะครับจะได้วิ่งได้เต็มที่เลยซื้อแสงสว่างเพิ่มครับใน สวนสนุกเราจะต้องไม่มืดนะครับ ซื้อเทือกเขาทะเลทราย ว้าวด้านในเป็นอะไรเนี่ย ซื้อป้ายเพิ่มเติมครับด้านบนหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้คือเหมืองเมเฮมนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับ เขาบอกให้เราซื้อพื้นไม้เพิ่มครับ เอ๊ะไม้ปาเก้หรือเปล่าเนี่ยสีสวยเชียว ซื้อแสงสว่างครับเพื่อนๆนี่ติดไฟเพิ่มนะครับ ซื้อ rock flume track คืออะไรเอ่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ มันสไลด์ลงมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับ ซื้อของตกแต่งเพิ่มเติมครับเพื่อนๆนี่เอ้ยตรงนี้มันคืออะไร TNT ด้วยกดได้ไหมระเบิดได้ไหมมันคือระเบิด กดไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ตรงนี้คืออะไร อย่าบอกนะจะมีรถลงมายังครับยังครับ เดี๋ยวเราไปสร้างด้านนอกต่อนะ น่าจะยังไม่มีอะไรครับ น่าจะมีอะไรให้เราสร้างอีกไหมดูซิ ตรงนี้เป็น Robux นะครับเราไม่ได้ซื้อ ขออนุญาตเปิด ทิศนิดนึงแนะนำ เอ๊ะเขาบอกให้เราขึ้นไปด้านบนนะครับไปวิ่งขึ้นไปกัน ข้างบนคืออะไรเนาะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตก เอ้าวิ่งเข้าไปครับ นี่สร้างด้านบนก่อนครับ ซื้อของตกแต่งด้านนอกตรงนี้นะครับ ให้ดูแบบ เก่าๆนิดนึงนะครับซื้อรถไฟครับเพื่อนๆชุบ เฮ้ย คันมาเริ่มเลยจะตกลงมาไหมเนี่ย ซื้อแคคตัสครับผมน่าจะเป็นต้นไม้โอ้ นู่นครับแคคตัสนะครับต้นแคคตัสหรือที่เราเรียกว่าต้นกระบองเพชรนะครับ ตอนนี้ลงไปได้ปะ ลงไปได้ครับเพื่อน ไปเลย จะกิ้งเมียถ้ากระโดดลงไปเนี่ย <laughs> ซื้อการสนับสนุนเพิ่มเติมครับตรงนี้ อ๋อซื้อของตกแต่งครับข้างในโอ้ แหมอลังการงานสร้างครับเพื่อนๆมันจะระเบิดไหมเนี่ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ขยายทะเลทรายครับเพื่อนๆนี่ขยายไปด้านนอก ซื้อ rock flume track เพิ่มเติมครับตรงนี้โอ้ เอาละครับ ต้องบอกเลยว่ามันยาวขึ้นเรื่อยๆครับตรงจุดนี้ ตรงนี้เขาให้เราซื้อน้ำเพิ่มเติมครับ โอเคตรงนี้เป็นแหล่งแอ่งน้ำนะครับ ฝั่งนี้มีอะไรซื้อไหมไม่มีซื้อฝั่งนี้เลยครับ วิ่งไปวิ่งมานะครับ ซื้ออาคารนายอำเภอครับ สวัสดีครับมีไหมมีคนอยู่ไหมนายอำเภออยู่ไหมครับ ไม่มีอ่ะ เสียดายนิดนึงน่าจะมี นักแสดงแบบอยู่ในห้องขังนะครับ ออกมายิงปืนอะไรบ้างน่าจะดี ซื้อแคสตัสครับในต้นกระบองเพชรเพิ่มเติมครับ มีอะไรไหมให้เราสร้างขออนุญาตเปิดตำแหน่งนิดนึงครับไปตรงไหน พาไปหน่อยเซ ด้านนอกเหรอ วิ่งไปดูกันดีกว่าครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว เสียวหัวจังเลย ไฟจะตกใส่หัวไหมเนี่ย เอาครับเอาครับไปเลย วิ่งกันยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆสร้างกันไปเรื่อยๆครับ ไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอ อ๋ออยู่ด้านนอกครับแล้วโดดไปเลยทะลุไปเลย จึง ไปด้านล่างครับ เอามีคนมายืนรอแล้วครับเพื่อนๆซื้อรถเข็นล็อกฟลุม นี่เอาละครับแสดงว่านั่งได้นี่เองนั่งได้ไหมลองดูสิ นี่ เอาละครับนั่งได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทดลองตอนนี้ขออนุญาตสร้างให้ครบก่อนนะ ตรงนี้เขาให้เราซื้อเส้นทางเพิ่มครับไปไหนต่อเนี่ยด้านข้างครับไป ซื้อม้านั่งครับนี่ มีพนักงานทำความสะอาดแล้วนะครับ เยี่ยมมากครับขยันมากๆเลยโอเคเดี๋ยวสิ้นปีนี้เตรียมรับโบนัส3เท่าเลยนะจ๊ะน้อง ซื้อแท่นวางไม้ครับเพื่อนๆเฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ ขึ้นไปดูกันดีกว่านะ ไอเรื่องสอดรู้สอดเห็นเนี่ยขอให้บอกพี่นนท์เลย <laughs> เอาเลยครับไปแล้ว ข้างบนคืออะไร ซื้อรากฐานร้านพิซซ่าครับทำไมร้านพิซซ่ามาอยู่สูงจัง จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาซื้อไหมเนี่ยซื้อราวบันไดครับกันตกครับ อ๋อแสดงว่าร้านอาหารอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยด้านบนก็เลยจะมีวิวสวยหน่อยนะครับตรงนี้ซื้อกำแพงเพิ่มครับของร้านพิซซ่า นี่ต่อเติมด้านหลังครับ ซื้อชั้นที่2ครับอุ้ยมีข้างบนด้วย ซื้อหน้าต่างครับ ถูกต้องครับอย่าเป็นห้องทึบครับมันไม่ดีซื้อกำแพงตัดแต่งครับ ชุบแน่ทาสีเรียบร้อย ซื้อที่นั่งครับเพื่อนๆนี่ร้านอาหารต้องมีโต๊ะนะครับมีเก้าอี้ โอ้มีคนมารับประทานอาหารแล้วไหนขออนุญาตดูพิซซ่าหน่อยครับโอ้หินเบลเลอร์เลยน่าทานมากๆอันนี้หน้าแฮมใช่ไหมเนี่ยแหมมีชีสด้วยนะ ซื้อที่นั่งเพิ่มครับเพื่อนๆด้านนอก คนก็มานั่งแล้วนะครับกินกันเยอะเลย โอ้พิซซ่า คุณนายเป็นมังสวิรัติใช่ไหมเนี่ยมีผักด้านบนด้วย ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์สำหรับขายพิซซ่านะครับนี่รับออเดอร์แล้วขายพิซซ่านี่สวัสดีครับเชฟ เชฟอะไรครับเนี่ยเชฟดำใช่ไหม ซื้อพิซซ่าเปปเปอโรนี่ครับผมนี่โอ้พิซซ่าเราเยอะครับตรงนี้ โอ้ถาดเบ้อเริ่มเลยซื้อพิซซ่าเพิ่มเติมครับเป็นไส้กรอกนะครับ หน้าไส้กรอก ตรงนี้จะเป็นพิซซ่าแฟนซีครับ ว้าว โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับ แม่น่าทานมากๆขออนุญาตสักถาดได้ไหม พี่นนท์หิวซะแล้วสิ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสร้างต่อด้านนอกครับตรงนี้ เฮ้ยเขาบอกให้มีขึ้นด้านบนด้วยอ่ะ ต้องมีตรงนี้แน่เลยนี่ เราอ้อมด้านหลังกันนะครับตรงนี้ ซื้อแสงสว่างเพิ่มเติมครับ ซื้อที่นั่งเพิ่มภายนอกโอ้โห นี่ครับนั่งทานไปครับแล้วชมวิวไปด้วยครับเพื่อนๆโอ้บรรยากาศดีมากนะครับนี่มีหน้าล่ะนายคนนี้ขึ้นมาทานข้างนอกนะครับ แสดงว่าอยากเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ซื้อกำแพงเพิ่มครับกันตกหน่อย ซื้อหลังคาเพิ่มครับปิดนิดนึงนี่ แล้วก็ซื้อหน้าต่างเพิ่มครับให้ดูสว่างหน่อย มีที่นั่งด้วยครับ อุ๊ยด้านล่างมีให้เราต่อเติมเพิ่มเติมนะครับซื้อที่นั่งด้านนอกครับนี่โอ้โห ยิ่งสูงยิ่งสวยจริงๆครับตรงนี้นี่ เห็นทั้งทะเลเห็นทั้งภูเขานะครับ โอเคเราไปสร้างด้านล่างต่อฮะตรงนี้ ซื้อ overhang น่าจะเป็นด้านนอกยื่นออกมานะครับตรงนี้นี่จริงๆด้วยแล้วก็ซื้อพืชครับด้านนอกนี่เป็นต้นไม้นะครับ ซื้อป้ายพิซซ่าครับ ชื่อว่าพิซซ่าพาเลส เด้ขึ้นมาเรียบร้อยสวยงามครับ ร้านพิซซ่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะขึ้นมาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นนท์ต้องขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังคาใจนะครับอยากจะรับชมต่อนะครับก็รบกวนนะครับช่วยกด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่พี่นนท์นำมาลงให้ดูต่อแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ